เขาไม่ได้อยู่เฉยๆนะป้าจิ๊บ เออ นะ ศิษย์เอก นะครับ เขาก็ดำเนินการอยู่ เห็นไหม ดำเนินการอยู่ว่าเขาจะเล่นงานคนโน้นคนนี้เนี่ย คนที่เกี่ยวข้องแล้วก็เล่นงาน อ่า เล่นงานเขาอยู่แล้ว เล่นงานลูกนอกไส้อยู่แล้วถูกไหม เออ เขาก็จะคอยไปเล่นงานนั่นแหละ ว่าคุณ มีความผิดอะไรนะ ใช่ ก็คือชาวบ้านเนี่ย เขาเขาแอด วันนี้นะก็ได้คุยคุยกันมาว่า อ่าชาวบ้านที่เขาออกไปเนี่ยเขาจะไม่กลับเข้ามาอีกแล้วนะ เอฟ ซี แอดบอกได้เลยเขาจะไม่ขับกลับเข้ามาอีกแล้วเพราะอะไร อ่าเพราะว่า เขาบอกว่าเขาคงไม่เอาเลยด้วยแล้วล่ะ ไม่ไม่อยู่ร่วมด้วย ก็คือแยกย้ายกันอยู่ใครอยู่มัน เขาจะไม่เอาร่วมไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแหละเอาง่ายๆเพราะว่าเขาไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวเพราะยุ่งเกี่ยวแล้ว แล้วมันจะมีปัญหาไง เออ มีปัญหาครอบครัวเขามีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาเรื่อง เงินทองเรื่องอะไรเพราะว่าเขาก็ต้องทำงานเรื่อง ใช่ไหมล่ะมันต้องใช้จ่ายอะไรต่างๆถ้าเอาตัวไปคุกคีอยู่ถามว่าได้ตังค์ไหมไม่ได้ตังค์นะ <laughs> ไม่ได้ตังค์ เออ แล้วก็จะต้องทำงานร่วมด้วยนะครับ ใช่ครับตามตามนั้นแหละป้าจิ๊บนะครับเออ ก็คือคนที่เขาถอนออกไปเขาก็จะไม่กลับเข้ามาอีกเลยเพราะว่าเขารู้แล้วว่าเขาเคยแต่ก่อนเขาเคยอยู่ร่วมด้วยแล้วก็ อ่าช่วยทำนู่นทำนี่ทุกอย่างเออทำแทนทำถ้วยนู่น แล้วถามว่าเขาได้ดีไหม เออเขาได้มีสิ่งตอบแทนไม่มีเขาก็ไม่ได้ได้อะไร เออที่เขาทำมากี่อ่ากี่ครั้งนะ แล้วกี่ปีที่ทำมา อ่าสรุปบทสุดท้ายเขาก็ ไม่ได้อะไรสักอย่างแถมยังโดนเรื่องราวโดนดราม่ากันเยอะแยะมากมายด่ากันเละเทะ เขาก็ถอยออกไปแล้วเขาก็ไม่มายุ่งเกี่ยวนะคนที่ถอยออกไปก็หายไปเลย อืม พูดง่ายๆว่าเขา เขาแสบไม่พอ นะเออไม่เป็นคนมุทะลุไม่ได้เป็นคนที่บ้า อ่าเต็มที่นี่ใช่ไหมล่ะ แต่คนอื่นที่เขาเข้ามาเนี่ยโอ้โหเขาหนักหน่วงนะ <laughs> เออพวกนี้เขาเข้ามาเนี่ยเขาพูดง่ายๆว่าโสตายอ่ะเออโสตายเออเขาไม่ได้กลัวใคร นั่นแหละ เขาไม่ได้สนใจด้วยไม่กลัวใคร นะแต่พวกนี้เขาไม่ใช่เนี่ยเขาเป็นคนทำไร่ทำนาเขาเป็นคนชาวบ้าน เออเขาเป็นชาวบ้านเขาเขาจะไปลุยอะไรกับใครมากมายใช่ไหมล่ะ เออฐานะที่เขาอยู่ด้วยก็ถือว่าโอเคมากที่สุดแล้วเขาช่วยเหลือมาแต่สมัยก่อนก็ถือว่าสุดยอดมากที่สุดแล้ว เออปัจจุบันเขาก็ไม่ได้ได้อะไรเท่าไหร่เขาก็อยู่ของเขานะ อ้าวสู้เขาถอยออกมาแล้วเขาก็ทำมาหากินเขาไม่ดีฝ่าหรืออ่าเขาคิดอย่างนั้น เอ่อตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าเขาถอยยาวๆกันแล้วล่ะใครที่เป็นเพื่อนกันเป็น อ่า เป็นญาติห่างๆหรือเป็นเพื่อนกันเขาก็ถอยถอยแล้วก็ถอยยาวนะ อืมไม่ได้ ไม่ได้กลับไปอีกแล้วนะเออได้ข่าวแว่วๆมาจะเป็นอย่างนั้น ถอยแบบสุดสุดซอยถอยสุดซอยไปเลย เห็นไหม เขาไม่เอาแล้ว แล้วไม่เอาแล้วตอนหลังตอนนี้ก็จะไม่มีใครก็คือนอกจากเป็นคนนอก อ่าเห็นไหม เป็นคนนอกแล้วก็เห็นเห็นกันอยู่นะก็คือมีอยู่แค่นั้นแหละไม่กี่คนหรอกน้อยมาก แล้วก็ไม่รู้จะจะออกไปอีกหรือเปล่า หรือว่าอยู่ด้วยกันมาแล้ว อ่า ใช้งานกันไปจนพอใจแล้วก็ถอยแยกออกจากกันนะครับ เหมือนคำว่า เสร็จศึกเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล ก็จะเป็นแบบนั้น เอฟ ซี น่าใช่ไหม ถือว่าอันไหนที่มีมีประโยชน์อยู่แล้วก็ดูแลกันไปแต่อันไหนหมดประโยชน์เขาก็ดีดออก อ่า เหมือนกับแต่เก่าที่เคยดีดมาแล้ว เขาก็ดีดออกมาหมดเยอะและหลายคนที่ออกเอาออกไป แต่ก่อนก็เคยอยู่รวมกันน่ะ พออยู่ไปอยู่มา มันไม่มีผลประโยชน์บางคนเขาอยู่เขาก็ไม่ได้มีอะไรไม่มีผลประโยชน์แล้วเขาคิดไปคิดมาในใจว่า เฮ้ยแล้วกูจะไปว่าเขาทำไมวะเนี่ยมันไม่มีเหตุผลเนี่ย หลายคนเขาคิดอย่างนั้น กูจะไปด่าเขาทำไมวะน่ะมันก็ไม่มีเหตุผลใช่ไหมล่ะไปแซะเขาทำไมวะเขาไม่ได้พูดถึงซะหน่อยเห็นไหมเขาก็คิดอย่างนั้น สุดท้ายเขาก็ย้ายออกเลย เออพอย้ายออกนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะคุณเข้าง่ายแต่ออกยากอะ <laughs> เรื่องนี้จริงนะครับ เข้ามาง่ายแต่ย้ายออกไปยากเหมือนกระจบยาก นะเหมือน อ่า มหาวิทยาลัยปิด อ่าของ ของภาคอ่าภาครัฐนะวิไลภาครัฐนี่เขาจะเข้าง่ายนะแต่ออกยากนะ เอฟ ซี จบยาก ก็เหมือนคล้ายๆแบบนั้น เออคุณเข้ามาได้ อ่าคุณวันวันหนึ่ง Content ของคุณคืออะไร แซะช่างใหญ่แซะลุงป้าไง แซะทุกคนที่อยู่ฝั่งลุงภา นั่นคืองานของคุณ คุณก็หาเรื่องเล่นมา เล่นไป เออ บางคนเขาก็คิดได้ว่า เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เออ ทำไปก็ไม่ได้ได้ ได้ไม่ ไม่คุ้มเสีย เขาเลยถอยออกมา เห็นไหม ถอยออกมาเยอะแยะหลายคนถอยออกมา มันไม่ใช่ถอยง่ายๆอ่ะ พวกก็ส่งคน ส่ง เอฟ ซี นะครับ ตามไปกระทืบอีก <laughs> เออ เอาทัวร์ไปลงอีก โอ้ กว่าจะพ้นมาได้เป็นเดือนๆน่ะ กว่าจะ กว่าจะสงบอ่ะ เป็นเดือนนะ เอฟ ซี เป็นเดือนกว่าจะสงบมาได้ นั่นแหละ อืม ไม่อย่างนั้นนะ มันไม่จบง่ายๆหรอก ก็เคยเป็นมาแบบนั้นกันอยู่แล้ว แต่ถ้าอยู่ ถ้าอยู่ต่อไปก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหม เขาก็โอเคอยู่ อ่า แต่ออกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ มีปัญหาครับ มีประเด็น <laughs> อืม สุดยอดไหม เอฟ ซี สุดยอดนะ แอดว่า นี่แหละ พฤติกรรมของเขาแหละนะครับ พฤติกรรมในแท้จริงของเขานะ เอฟ ซี นะ ก็ว่ากันไป โอ้โห มัน มันหนาวมากนะ เอฟ ซี นะ หนาว <laughs> เย็นนะครับ หนาวเย็น เออ ก็ว่ากันไป โอ้ย ต่อไปเนี่ย พูดควันออกปากแน่นอน เอฟ ซี นะ อืม ตอนเช้าเนี่ยพูด พูดนี่ควันออกปากเลย อย่างก็อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะ เอฟ ซี <laughs> เออ เมื่อเช้าพอลลี่เขาบอกว่า เฮ้ย สิบ สิบเอ็ด องศาเขาว่างั้น โอ้โห นะครับ ควันออกเลยคราวนี้ สิบเอ็ด องศานี่ควันออกนะ เอฟ ซี เนี่ย ควันออกปากอะนะ คุยปุ๊บนี่ควันขโมงโฉงเฉงเลย เออ อ่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี เนาะ โอ้โห ไม่ไหวนะ เอฟ ซี ก็น่าจะ น่าจะเย็นนะ แอดว่านะ เย็นช่วงนี้ อืม อ่า เมืองนอกอากาศดีใช่ไหม โอ้ ถ้ามัน ถ้ามันลงศูนย์องศาก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกนะ <laughs> เออ อันนี้สิบกว่าองศา ไอ้ก็ว่ามันก็เย็นอยู่นะ เออ เย็นอยู่ ถามว่ามันก็ทนได้ไหม มันก็ทนได้แหละ นะ ไม่ถึงขั้นแบบ ไม่ถึงขั้นแบบ อ่า นั่งไม่ได้เลยอะไรอย่างก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่มันถามว่าเย็นไหม ก็เย็น เออ ก็เย็นอยู่ หนักอยู่นะครับ อืม ทนได้ไหมทนได้ ทนได้อยู่ อืม แต่ว่าจะให้นอนแบบนี้นะนอนไม่ได้แน่นอน เอฟ ซี นอนไม่หลับ <laughs> มันเย็นเกินไปก็จะนอนไม่ได้ แต่ถามว่าทนได้ไหมทนได้ เอ่อถ้า ถ้ามันหนักๆใช่ไหมแล้วก็เต้นเนี่ย นะออกกำลังกายทั้งคืนอ่ะ มา footwork ทั้งคืนเต้นไปทั้งคืนวิ่งวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย พอร่างกายมันร้อนขึ้นใช่ไหมล่ะเผาผลาญมันก็มันก็จะอบอุ่นขึ้นมา อันนี้เย็นจนปวดหัวเลยนะเย็นจนจนหัวจะปวดเลยแหละเย็น ยังไง เอฟ ซี ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมดูแลรักษาสุขภาพเป็น อะ อาบน้ำก็อาบน้ำอุ่นๆหน่อยอย่าไปเสี่ยงกับน้ำเย็นนะครับ ฝิงไฟไหมไม่ได้ฝิงนะครับเอสไม่ได้ฝิงไฟนะครับ ถามว่าฝิงไฟได้ไหมได้ แต่ฝิงไฟแล้วมันจะเคยตัวไง <laughs> เออมันมันก็มันออกจากเตาไม่ได้เอาพูดง่ายๆออกจากเตาไม่ได้ อืมตอนแรกแอดคิดว่ากูจะเอาเตาขึ้นไปอยู่บนกระท่อมดีไหม นะ เออเอาเตาขึ้นไปบนกระท่อมก็สวัสดีนะสิถ้าเกิดถ่านมันแตกนะ เอฟ ซี แตกมันกระจายเนี่ยถ่านมันแตกแปะแปะแปะเนี่ย โอ้มันไหม้กระท่อมทำไงล่ะเรียบร้อยนะครับย่างนะครับ เอฟ ซี ย่างสดนะ <laughs> มันไม่ได้ เออหรือจะเอาไปใต้กระท่อมก็ไม่ได้นะครับเกิดอันตรายเกิดขึ้นก็ย่างกันสิ ไม่ได้นะ เราไม่เสี่ยงขนาดนั้นหรอก อืมหนาวก็ห่มผ้า หนาวก็ห่มผ้าไป เอฟ ซี นะอืม โอ้แต่อากาศมันก็เย็นนะอืม คุณละพินนะครับ แสนสุขนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ยังไงก็ส่งกำลังใจให้กันนะ อืมเพราะช่วงนี้โอ้โหนะเย็น เย็นมากนะ แต่อาบน้ำได้ไหมได้อาบได้อยู่แล้วดึกๆอาบนะ เออแต่เราไม่ได้อาบน้ำเย็นเนี่ย <laughs> อาบน้ำเย็นไม่ไหวหรอกตายนะเออบาม็อบนะครับสวัสดีครับผมอาบน้ำเย็นไม่ได้หรอกตาย ตายตายยังเขียดนะครับ อืม อืม ตายยังเขียดเลยแหละ ทนไม่ไหวนะ เอฟ ซี อืม นู่นน่ะหมามันหอนนะ เอฟ ซี แอดว่าหมามันหอนนะ อืม หน้านี้ก็อย่างว่า เอฟ ซี เอ่อหมาก็ อ่าผสมพันธุ์กันนะครับ มันผสมพันธุ์กัน โอ้โฮ ห่มผ้าหนา ๆ ใช่ครับผม หลายผืนใช่ไหม ใช่ ต้องห่มผ้าหลายผืนอะ หนา ๆ ด้วย อืม ห่มผ้าหลายผืนแล้วก็หนา ๆ ด้วย เอฟ ซี ถึงจะเอา ถึงจะอยู่ได้ ถ้างั้นไม่อยู่หรอกนะ อืม ไม่อยู่ ๆ อืม ใช่ครับผม อันตราย เอาไปไม่ได้หรอก เอฟ ซี เอฟ บอกเลยเอาไปไม่ได้อะ เพราะว่า เพราะว่ามันอันตรายเกินไป มันเป็นกระท่อมนะ ไม่ใช่พื้นปูนนะ <laughs> กระท่อมนี่มัน ไฟมันติดขึ้นแล้วมันอุ่นทั้งคืนแหละ ไม่ต้องกลัวหรอก เอฟ ซี นะ เออ อุณหภูมิเท่าไรเหรอ เออ อุณหภูมิเท่าไร เดี๋ยวจะดูให้นะครับ สวมถุงเท้าใช่ไหม ใช่ ๆ เอ๊ะ ก็ใส่ ใส่กางเกงนอนนั่นแหละ ใส่เสื้อแขนสั้นนอนนะครับ อืม ก็แค่นั้น อืม เอา เอาแค่นั้นนะ เอฟ ซี อืม